เดอะฟิชชิ่ง คนรักปลา ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับนะ เดอะฟิชชิ่ง คนรักปลารายงานตัวครับ ดูข้างหลังผมสิครับใครเอ่ย ในเสื้อเหลืองนะครับวันนี้เกงเหลืองไม่ได้มา
ครับ สวัสดีครับ
กางเกงเหลืองจะมาไหมครับเฮีย
อ๋อ ไม่มาวันนี้
แล้วพรุ่งนี้จะมาป่ะเกงเหลือง
ไม่มา
เกงเหลืองไม่มามากับเฮียนะครับดู โอ้โหเขากล้องเลยดิเขากล้องเลยดิปลาอะไรอะ ตะโกกน้อย โอ้โหนี่ครับลงอยู่
ใหญ่สุดแล้วในบ่อเนี่ย
ใหญ่สุดนะ มาบ่อใหญ่เนอะ ก็มากับเมื่อเช้านี้ เออ อยู่ที่นี่กันสองวันนะครับผมกลางคืนก็ นอนไม่ได้ตกเหมือนเดิม โน่นนะเจี๊ยบก็อยู่ฝั่งโน้นโน่นนะเจี๊ยบทีมงานนะเจี๊ยบมาจากชลบุรีเหมือนกันครับนะ โอ้ยังไงครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันมีช็อตเยอร์ปลา ปลาอะไรนะยี่สกเหรอ เออปลายี่สกนะเฮียเข้ามาเยอะปลายี่สกมาแล้ว ครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่าจะเป็นยังไงวันนี้เนาะ มีน้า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 เขาก็เยอะปลามาแล้วโอ้โหน้าบานมาเลย เห็นไหมครับบานมาแล้ว โอ้โหพุ่งมาเลย นะครับ น้ามาจากโคกสำโรงคราวเดียวตักปลาผมกลับแล้วกลับจะกลับอีกแล้ว น้ำวันนี้น้ำบานมาเลย นะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันช่องเดอะฟิชชิ่งคนรักปลาครับ สองคนครับมาเหมือนเดิม ผมเชื่อใจคนเนี้ย ผมเชื่อใจ ปลาอะไรจุกกู เนี่ยปลาอะไร เฮียปลาอะไร ปลาอะไร หวานมั่งหวานมั่งหวานมั่ง
อ๋อเหรอ
เราก็จะหูจะจะงัดอย่างเดียวเลย นี่บนโต๊ะบนโต๊ะนี่ครับ อืม
สองโล
โลเก้าได้ไหม
ได้ ยี่สิบ
เรียบร้อย มาแล้ว ขาว
อ่า
ไม่คันอย่างนี้คันคันเท่าไหร่พี่
คันจะหักนะ
หนึ่งร้อย
มาแล้วมาแล้วเฮียมาแล้วเฮียมาแล้ว
คนตัดคนหนักไอ้นี่
หนักสวิง
หนักเท่านี้
มาแล้วมาแล้วนี่ ปลาเขาปลาเขา โอ้โห กางเกงกับเสื้อเข้ามาแมทกันจริงๆจริงๆไง
สองโลขึ้นไหม
นะเอาหน่อย
สามโลนะ
สองโลขึ้นไหม
ประมาณนี้แหละ มาเออเออปลากินช่วงบ่ายปลากินดี โอ้สามโล
สาม
ได้ โอ้โหไซส์นี้สวยงามมากครับนะนะ ไหลเลยอะ อะไรเนาะ เฮ้ย เหมือนสวายเลยอะ นู่นที่เขาได้โอ้โห มันจะวิ่งขึ้นอ่ะจะวิ่งขึ้นฝั่งเลยอ่ะ
ร้อนอ่ะ
มันก็อยากใจก็อยากจะยกอ่ะ
หาม ประกบ
ยกก็ได้มั้ง ตัวขนาด โอ้โห กรกตะกรกตะกรกกรกกรก
โตโต
นะครับท่านผู้ชม คันไหลเลย ตะโกรกแต่เช้าเลยครับนะนะ วิ่งคันไหลเลย มันหาที่เสีย มันต้องไม่คุ้นเหยื่อกัน แล้วหลังจากผมกลับไปมาอีกป่ะ
ได้แล้วนะครับตะโก
ไม่ตรงอีกเขวอีก อย่าเดินเลยเดี๋ยวเดินเป็นพุทธไปเอาปลาขึ้นมางี้มางี้มางี้มา
ไม่ใช่ช่องนี้
นี่ท่านผู้ชม มาแล้ว เคลียร์สายเลย
มาร่วมบอก มาร่วมบอกผมตักปลาให้เขาทั้งวัน เออใช่สวย ใหญ่
ถ้าผมไม่พามานะตายผมตาย โอ้ปลากินของผมจากไปแล้ว
ตัว
โอ้เหมือนกันเลย นี่ท่านผู้ชม มาแล้วเฮียมาแล้ว
ก็เที่ยวได้เลย
เสื้ออะไรเสื้อเหลืองปะเนี่ย
เสื้อเหลืองวันนั้นเกงเหลืองเสื้อเหลือง
ไม่ใช่เสื้อแดง ไม่ใช่เสื้อแดง
เหรอ ไม่ใช่เสื้อแดงนี่ไหม นางไม่ใช่นางฟ้านะแต่เป็นนิน นินมาแล้วครับผมแต่เช้าเลย เน้นกันหน่อย
เขาบอกว่าเขาโดนหลอก
โทรมาเมื่อกี้นี้อยากเห็นอย่างเงี้ย ผิดที่เธอ มาช้าไปเธอมาที่หลังเขา เธอมาที่หลังเขา
อ๋อมันหมดโปรโมชั่นแล้ว
หมดโปรโมชั่นซะแล้วดิ มาที่หลังเขา เราก็เลยไปได้แค่ตัวสำรอง
เอฟมาเขาเล่นกันแป๊บเดียว
ตายแล้ว ออกมา จะยุ่งกับเขาเลย โอ้ต้องโค่นอ่ะ นะต้องโค่นต้องโค่น เฮ้ย มาที่หลังเธอถ้านับไซส์มันดีนะเนี่ย แล้วก็หมดหมดคำว่าปลานิลนะ
ตะโกนอีกแล้ว
ยากจังเลยใส่หัวอย่างเงี้ย
นะ
ยากจังเลย
มันลอยไปล่ะ
มันลอยปะล่ะ ไม่เดินตรงร่องนะ ป๊าดมันมีไซมันมีไซ นี่ท่านผู้ชมมาเข้ากล้องหน่อยดิถ่ายอยู่ ปลาอะไร
นินครับนิน
มึงผิดตรงนี้มึงมาช้าไป แต่มึงได้ไซส์
แต่มึงเสียเบียร์
แต่กู แต่คือต้องเสียเบียร์ให้เฮียเขา นี่นี่ เอ้ย โอ้โห
กินอย่างกินอย่างเงี้ยไม่ไว้ใจเลยโห
ยัง
มา มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับผม
ตามได้นะ
เวลาปลากินนะตามได้ตามได้ เหมือนกันเหมือนกันเลยหลักสูตรเดียวกัน เออวันนี้ดีนะ
เฮ้ยประเด็นนั้นนะให้ประเด็นเลยเลยอย่างเงี้ย
กินดิครับไหมอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ ถ้ามันกินแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะ
มันไม่ใส่หัวดิมันไม่เกตเลย
มันไม่เก็บไม่เก็บมันปักปักเลย
โอ้ไปแพหนองปลาไหลวันนั้นปลาคาร์ฟสามสิบตัวนะ
นะ ตายเรียบ
ตายเรียบเลยอ่ะ
น้ำไม่ออก
ได้ทีเดียวเอง
เฮ้ยนะนะมันปลาอะไรเนี่ย ฮะ
นี่ดิ
เออนะเดี๋ยวเอาหวานไหมหวานไหม <laughs> เดี๋ยวหลุดเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่
ไม่เป็น
พีจีทุกวันนี้มันมีราคาไหม
ฮะ
มีราคาไหม
ผมไม่รู้ผมมีแต่บีจีสิบเฉย
เฮ้ยโตช้อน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 
โอ้เสียเบียร์ไปแล้วมาทำไมตอนนี้ เล่นกันตัวแรกไง
เฮ้ยตัวสวยว่ะ
ดูนะ
เฮ้ยหัวมันโตจังวะพี่
อุ้ย โอ้ย
โต
เอาเอาก่อนแล้วก็เรียกนับหนึ่งนับสอง
เออมีอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยพี่โน่นนะอย่างนี้เลย เอาไปค้นหาหาไปขับขับอย่างนี้เลยครับ
หัวแบบนี้เลยนะ
นะไปขับรถมาผมจะ
ครับผม
เออปลา
ฮะ
ไม่ตกยังไงกัน
เนี่ยตรงข้ามเนี่ยครับนะรถสีขาวเนี่ยครับ
มาด้วยกันนี่แหละครับ
ตอนแรกผมว่าจะลงตรงนั้นเลย
แต่ตรงนี้มีปลานิลกินนะ
อ้าว กันน้าน้ำก่อนน่ะ
เออตรงนู้น สวยๆนะโชว์กล้องหน่อยดิ
โชว์โชว์กล้องเยอะ
เออ
เดี๋ยวโชว์ เอาเอายังไงวะ ได้เปล่าได้เปล่า ได้เปล่า โอ้ยว้าว โอ้โห นะท่านผู้ชมเฮียเขาได้มาแล้วมาทางนี้เลย อยู่คนละบานมาเยอะ ได้ได้ได้ เห็นไหม ให้ได้ gripper อยู่นี่เฮีย gripper อยู่นี่ นี่ ได้กี่ตัวแล้วปานิน
สาม
ฮะ
สาม
ผมได้กี่ตัววะจำไม่ได้แล้ว
ห้า
ฮะ
ห้า
ห้าเหรอ โอ้ นี่เฮียมาได้แล้ว โชว์กล้องหน่อยดิโอ้โห นี่ นี่ได้เยอะครับแล้วนะ สุดยอด โดนป่ะวันนี้ก็ยืนอยู่นะ
ลีลาจริงๆเลย
เอาเอา ไหลแล้วนะ นิ้นนิ้นนิ้น
ใช่ด้วยใช่ด้วย
ได้ปัดตาแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าหลุดนะกล้องมันถ่ายอยู่นะ
ไม่มีทาง
เจ้าถิ่นมาขอวัดปลาเนี่ยดูนะ
โอ้โห
ถ้าหลุดนะ ถ้าหลุดนะเจ้าถิ่นนะเนี่ย เดี๋ยวตักให้ ออกไปเลยออกขวาไปเลยดึงออกไปเลยไม่ต้องมายุ่งเออคุณดู ไม่เป็นไร อืมทำ เออแม่งกินหลุมเดียวด้วยไอ้ห่ากินหลุมเนี้ยหลุมเดียว ตักปลาตักปลาตักปลาให้มันก่อน ปลาให้มันก่อนปลาให้มันก่อนเดี๋ยวถ้ามันทำหลุดนะ
เอาน้ำน้ำหกนะ
เบ็ดเบอร์อะไร
น้ำหก
เบ็ดเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่งไม่มีหรอกศูนย์จุดแปดศูนย์จุดห้านะ
ได้อยู่เบอร์หนึ่ง
โอ้โห
โอ้ยไซส์ดีด้วยอ่ะ เฮ้ย
อะไร
ไปแล้ว
ไม่เมื่อกี้ถ้าตักก็ได้แล้วอ่ะ
ตักอะไรมันยังมาไม่ถึงโอ้โห มันโหดเกินไอ้โอ้โห
โคตรอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโคตรอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ตาย
โอ้โห ไอ้เหี้ยใหญ่ด้วย
จบเลย
เสียดาย
วัดเองอัดเอง
จบเลยนี่ดูมันทำ ถ่ายไว้จะเป็นหลักฐานเนี่ย
โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ด้วย
น้าบัมหนูขอน้าบัม
เอ้า
น้าบัมขอ
นินว่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่
น้าบัมหนูขอ
ไม่ได้ไม่ได้ที่เนี่ยเดี๋ยว
ฮะ
โอ้
ไม่ใช่นินนะดิ มันตีไกลอะดิมันก็เลยหนักเหยื่อ
ไหนล่ะ
ใช่ป่ะ
เออ ไม่มีหรอกเหยื่อ โอเคครับนะ ครับครับ
ไม่ขอสิ ขอสิ ขอสิ
นินว่ะ
พี่ตาที่ไหนอ่ะ
พันสองเนี่ย ใช่เลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้พ่อตัดเองเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ใหญ่ด้วย
พี่ตาเตรียมพร้อมอย่างดีเลย โห ร้อยโล
ใช่เดินไปเดินมาเลย สวยสวย
อุ้ยแต่ตัวโคตรใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่จัง
เมื่อกี้ผมตักให้มัน นี่มันตักให้ผม
โอ้ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องคุย
มามาเลยมาเลยมาเลยเนี่ยมามาการนี่เลย
โอ
โอเค้กดให้ด้วยที่โถแล้วมีน้ำใจอ่ะ
โอ้โห
โอ้ gripper ก็มี gripper ก็มีโอ้โหไม่ต้องไทยแล้วลงไปเลย
ถ้ามันหลุดอีกนะ
หลุดมือ
เจ็ดโลแปดนนจันทร์
มันเที่ยวหรือว่ามันไม่มี
โอ้น้ำมันเป็นตะกอนขุ่นเขียวๆอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยปลากิน
เฮ้ยหนูขอ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหปลาใหญ่วะ
มายายปะนินบัดดีไกลอย่างเนี้ย
ได้ปะ
ขอดิ
ไม่ได้ลูกเบ็ดมันน้อย
นี่เดี๋ยวมาทางซ้ายรอทางซ้ายนี่
ตั้งสายหน่อยตีตีเหยื่อไปเมื่อกี้นี้
เบ็ดเบ็ด เบ็ดมันตัวน้อยลูก
เออเก็บสายเก็บเก็บเลยเอาที่จะขึ้นรถเปลี่ยนเหยื่อ
ฮะ
เอาขึ้นรถเปลี่ยนเหยื่อ
อันนี้เหรอ
น้าตีไปแล้วไหมอ่ะ
เออ ไม่ตีแล้วคันนี้
อืมโดน ท่านไหนตีไป
ตะวิ ตะวิงมันอยู่กับพื้นเนี่ยตะวิงหล่น
มันไม่ใช่เหมือนลอกเลี้ยวบีกับเขาเนี่ยโอ้โหเหยื่อยังอยู่เลย
ไปขวาไปขวา
อืมเหยื่อจะก้อนไปเลย
จูเนียร์บอกให้ขึ้นมาเปลี่ยนเลยมันถามว่ามีเหยื่อเปล่าดิ หลอกตลอดอะ
ต้นหนูตลอดเลย
พูดถึงตลอดเลยนะ
โอ้โหโหดูดูขันไหลได้ดูสภาพตัวมันดิ
เฮ้ยไปอยู่
ไปอยู่นะ เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย เอเลี่ยนอย่างเดียววะ หัวโตอยู่
เอเลี่ยนสเปชี่อ่ะ เอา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 ดูมันดูมัน ดูมันดูมัน ตักปลา โอ้โหขึ้นมา
ดูหัวดิ
อืมตาเลือกอีกแล้ว
ตาเตยพวด
นี่พ่อนะนี่พ่อนี่ลูกนะเนี่ย นี่พ่อลูกกันเอามาขึ้นแกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
เสือไม่งูอ่ะ
มันปลาเหมือนปลาไม่สมบูรณ์นะเนาะ ปลามันเป็นอะไร
พ่อไหนกินกันแน่เนี่ยพ่อ
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โดนอีกแล้วแพ็คคู่เลย
ไม่โดนวะโดนวะมามามาปลาเล็กแน่
ขอดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ใหญ่ หนักอุ้มแน่เลย ต้นอะ มาสิ
โอ้โห ขึ้นน้ำมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย
ไหวเปล่าดีนะ
สวายไม่กินในนี่
นะไม่กินเลย
ไหวไม่กินเหยื่อบัฟ
อืม
เหยื่อบัฟเน้นบันลินอย่างเดียว
อืมเน้นปลานิลเน้นปลาเกตอย่างเดียว
ไหวก็เลย
เนี่ยเนี่ย ไม่ไม่มาเฝ้าเบ็ดล่ะ
ป้าเขารู้อย่างนั้นรู้กิน
หมุนหมุนคอแทบหักเลยไง
อย่างนั้นรู้กิน นี่มันยอมขึ้นน้ำไม่เฉย มันเดินเออมามาไล่สายมาเลย มาขวามาเลยมาโอเครอดมาแล้ว
ลุงเรียกเลยมาเฝ้าเบ็ด
ไปดึงด้วย เดี๋ยวเอาลอกเขียวกลับบ้านเลยนะให้ด้วยนะ ลอกเขียวเอากลับบ้านเลย เอาคัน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 ไม่เอาคันไม่เอา
ฮะ
คันไม่เอา
ก็ก็หลอกหนูคันหนู
ไม่เอาคันเอาแต่ลอกลอกเขียว
ไม่คันหนู
ไม่ลุงมาไม่มีลอกเขียวก็อยากได้ลอกเขียว
คันหนู
โอ้โหตัวนี้อ้วนตึ๊บเลย อันนี้คือเหมือนจะเป็นปลานิล
สวยอยู่ตัวเฮ้ยไม่สวยเท่าไหร่อะ
เฮ้ยหัวได้อยู่
โอ้โหดู
หน้ามันบูบูไง
หน้าบูบู
อืม
เฮ้ยหมา
ไปแล้ว
ทำไมล่ะครับน่ะ
ซัดแรงเลย
บางทีนะเราอะหันกลับมา ปั้นเหยื่อหรือว่าจะประกอบเบ็ดอะไรอะ อีกคนก็อยู่หน้าบาร์แล้วก็แล้วเขาดึงลอกกันเนาะ โอ้โห
เอา เนี่ยไม่เฝ้าอ่ะเห็นไหม เนี่ยไม่เฝ้าอ่ะ
ขนาดเนี้ย
อย่าเข้ามาหอแจ็คนะมั้ง
ขาเนี่ย
ใช่
ขันสองไม่มาสักที
มากินเยอะจังพันสองอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
พันสองกินเยอะจังพันสองแต่ หลุดอย่างเดียวเลย หลุดอย่างเดียวเลย ได้ละอันนี้ละ ให้เต็ม
ไป ไปแล้ว โอ้โหไม่โดนโอ้โห
พ่อขอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
กดดิ๊บดิ๊บดิ๊บ
ปวดขาซะขนาดนั้น
เอาเอาวางวางจับไม่ดี ยิงก็ไม่ถึง
โอ้ยยังไม่โดนอีกอ่ะ
เพื่อนเลยเอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อัน
ระวังระวัง
โอ้โหตัวนี้มีสองว่ะ
บัง
สองฝ่าว่ะสองตัวแล้วน่ะ
ตัวนั้นมีสองแน่นอนเลย สองที่
แจ็คเดี๋ยว
ไม่ใช่ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไปแล้ว
โอเค
ย่อมเลยเหี้ย
เฮ้ย ตี
ได้นู่นยอดยอดที่เหล็กนู่น
ไม่เป็นไรตีลงพ่อมันน่ะ
ไม่ใช่
มาพลาด นั่นแหละถูกแล้ว
พ่อแล้วของเราจะขนาดไหน
โอ้ยตัวนี้สวยมาก
พ่อแล้วเจ้าแล้วของเราจะขนาดไหนอ่ะ
ขนาดไหนนะมึงเพิ่งได้ปลากินตัวเอง
นี่ไง
ของใคร
อ่ะ
ก็
ของพ่อแล้วก็ของ
แล้วของเราจะขนาดไหนที่ผายมึงไม่ได้ดูเลยมึงมาวัดกูอยู่สองที
โอ้โหไอปลานี่แม่งรอด รอดรู
โอ้แล้วที่ใส่ของผมผมห้าเซนน่ะ ปลานิลตัวสามนิ้วยังรอดเลย
จับมาจับไว้เถอะ
สิบสองตัวเนี่ย
สิบสอง
ที่ตกตัวสิบสาม
ยกไปยกไป บาดใส่ไป อันนี้เอาไว้ใส่ปลาเล็กไง เฮ้ยคราวเดี๋ยวเอา ครั้งแรกมาเอาเก้าเมตรมา ขึ้นรถก่อนใครเลยนะท่านผู้ชม ขึ้นรถก่อนใครเลย จบทริปอบต.บึงโพเลียมเป็นไงเฮียเป็นไง
ก็ ทีแรกว่าจะไม่รอดแล้วแต่ก็โอเคอยู่
รอดเนาะ
เออรอดอยู่
ได้สามสิบสอง ได้ปลาใหญ่หนึ่งตัวหมานจริงๆเลยคนนี้ เอาไว้เจอกันครับคลิปหน้า
พอได้พอได้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันครับ
เดี๋ยวพี่จิ้งรายงานตัวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ